โหนักท่องเที่ยวเยอะมากฮะ ตอนนี้ แปลกนะก็มี คนบ้า ก็สามารถสแกนได้ด้วย สะดวกนะ ลอตเตอรี่ไหม โอ้ ไม่มีป้ายบอกเหรอ
สแกนที่ตั๋วบัตรเหรอ อ๋อเพราะเราดูเวลาได้นี่ใช่ไหมว่าเราต้องมา
ล็อกปี๊บยัง
โอเค
ตาเอ๋
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมติดตามช่องตลอดเลยครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่องเอ่ออะไรเรื่อนะ NT Rider ครับผม
โอ้โหนี่ไงฮะเจอแฟนคลับหน้ามา
ครับ ติดตามตลอดเลยนะครับผม
น้องทัวร์ล่ะ
น้องทัวร์เอ่อไปแอบดูสาวๆอยู่ครับ
อ่าเราก็มาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อยฮะวันนี้ก็ใกล้
ครับผม
คริสต์มาส
ครับ
เที่ยงคืนนี้
ครับผม
เพราะพรุ่งนี้วันคริสต์มาสอ่า
ครับผม วันคิดมากนะครับผม เงินเดือนจะออกแล้วครับผม เงินวันคิดมาก ปีก่อนก็
ถ่ายรูปถ่ายรูปปิกาจูแล้วส่งไปให้เด็กๆดู
พิกาจู
แล้วส่งไปให้เด็กๆดู
โอเค พิกาจู
เราทรมานลูกเราด้วยวิธีนี้แหละ
ได้ถ่ายเลย
<laughs> พวกเรานี่มันเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนะ <laughs> อ่ะไป อ่ะ โหนักท่องเที่ยวเยอะมากฮะ ตอนนี้ เนี่ยถ่ายได้เยอะไหม ไปลงอะไรนะต๊อกแต๊กติ๊กต๊อกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลียวเลียว
อ๋อเลี้ยว
เออ
Aber wo ist es? Es ist einfach verschwunden.
อ่าตอนนี้หลังผมก็เป็นต้นคริสต์มาสนะฮะที่เขาเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะจัดอยู่ทุกปีแล้วก็จะมีประดับไฟอะไรอย่างเงี้ย ช่วงก่อนปีใหม่ฮะก็เขาจะจัดอยู่ทุกปีแล้วก็มีนักท่องเที่ยวโคตรเยอะเลย นอกจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินอกจากคนจีนคนปากีสถานคนเอ่อแขกนะ
ครับ ครับ
ก็มี คนบ้า
บ้า <laughs>
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย หลักๆคนที่มาก็ ถ่ายรูปเนาะ คือก็มาถ่ายรูปกันเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไรพวกนี้ก็คือจุดโฟกัสก็อย่างที่เห็นก็คือเนี่ยต้นคริสต์มาสเนาะอืม
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสเมื่อกี้เห็นอะไรครับ
เอ่อ
กวางเรนเดียร์
ใช่ครับอยากจะขี่กวางเรนเดียร์เลยครับ
กวาง กวางเรนเดียร์เป็นไงครับ
น่าขี่มากเลยครับผม
<laughs> ดูหน้าเมียครับ
<laughs>
ไอ้ธีมปีนี้ของเซ็นทรัลเวิลด์เป็นปิกาจูเป็นเป็นหลักเลยเนาะเออ
ใช่ใช่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เทียบเลยมีแต่ปิกาจู ปิกาจูล้อมรอบเลย เฮ้ยมันถ่ายคนอื่น <laughs> โอ้ดูครับนี่เพื่อนผมทุ่มเทมากครับ ถ่ายรูปให้เมียครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายเพราะว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา โอ้โหเมื่อยไหมฮะเมื่อยไหมฮะ
เอาไม่ไม่เมื่อยครับเพื่อเมีย
กว่ากว่าจะ กว่าจะได้ภาพเมื่อกี้
เพื่อเมียผมทำได้ครับผม
คนคนถ่ายภาพเยอะมากนะ <laughs> ไม่รู้ คนที่เขามาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็ หลากหลายเชื้อชาติครับไม่ใช่แค่คนไทยแล้วฮะเดินผ่านไปก็ชงเช้งชงเช้งเต็มไปหมดเลย อ่ะตรงนี้ก็ ธีมปิกาจูเป็นหลักอะอย่างที่บอกแล้วก็ตรงที่ยืนถ่ายกันตรงนี้ตรงข้ามอยู่กับ เอ่อศูนย์ของ iPhone น่ะอยู่ตรงข้ามกับ Apple Store เลยนะตรงนี้ มันมีโซนเอ่อลานด้านหน้ามันเป็นโซนๆเนาะส่วนใหญ่เขาทำพ็อปขึ้นมาดีมากนะครับทำไว้ให้ถ่ายรูปอะเนาะ แต่ละจุดที่ถ่ายรูปเยอะมากอืมเป็นพ็อปมาให้เลย ตรงนี้มันเป็นลานคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ได้ดูไหม
ดูไปแล้ว
ผมยืนดูอยู่
ญี่ปุ่น แต่เป็นคนไทยนะครับพูดภาษาญี่ปุ่น
อ่ะพอเราเดินออกมาตรงนี้เราก็จะมาเจอโซนของกินนะมีของกินเล่นขายเยอะแยะมากมายเลยนะเออ
ตัวหนึ่ง
ฮะ
ผักผลไม้
อะไรนะ
แปลกดีไงดูดิ ผัก กินแล้วดีเออ
โอ้ดี
ดี
ดี
น้ำผลไม้
ไม่ก็ นี่ไงเป็นแก้วแก้วละแปดสิบบาท
ของเรา original lemon tea ก็มีนะคะ
นี่อะไร นี่ไงเขามี มีตังค์ไหม มีแบงค์พันเลย
กดแค่นี้จะกดไปเรื่อยเลยสแกน
มีแบงค์ย่อยไหม
สแกนโอน
ไหน
โอ้ไงสแกนทำคุณสแกนได้เลย
อ๋อนี่สแกนโอนได้ เออสะดวกนะ ถ้าหลังจากไปเซ็นทรัลเวิลด์มาแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ครับว่าวัดหัวลำโพงฮะมูลนิธิเอ่อ อะไรวะ
เราแล้ว
แล้วเราก็มาทำบุญลงศพต่อที่วัดหัวลำโพงอะตรงที่เป็นมูลนิธิอะอันนี้ก็สะดวกมากเพราะว่าสามารถนอกจากหยอดตู้บริจาคตรงเนี้ย ก็สามารถสแกนได้ด้วย สะดวกนะ สาธุ
อันนี้เขามีหลายอย่างไงเหมือนที่ว่าเราเคยไปเขียนว่ามัน
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละ
ดี
เอาคู่กันเลย นกเขาใหญ่
โอ้ข้างหน้าลอตเตอรี่เต็มเลย ลอตเตอรี่ไหม
นั่นเต็มที่
นกเขากัน ซี ไปเซียมซีเลย
นะ
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ เออ กันขโมย กันขโมย
อันไหน
ห้องแดงน่ะ กันขโมยมึงมีคนเข้าไปดิ
หาอาหารกิน มาเซ็นทรัลเวิลด์มาถ่ายรูปแล้วก็มาบริจาคโลงศพจบทริปกลับบ้าน แยกย้ายฮะก่อนปีใหม่เพราะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอืมอ่ะ
กล้องมันไม่ได้โฟกัสที่เราไงมันไป save รูปก็ยังไงอยู่
ตรงนี้
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.